ว่าผิดจังหวัดนะครับผมว่าผิดจังหวัดนะครับผมงวดแม้มันว่าเขาบนกับเขาหลังดีนะงวดแม้มันว่าเขาบนกับเขาหลังดีนะ
อืม
ในปีนี้เห็นบ่ครับนี่
ครับในปีนี้ล่ะ
อ๋อเข้ามาตลอดบ่ทันพลาดจักงวด
บ่ลงมากับเขาทั้งบนทั้งล่างเลยไหม บ่ลงมากับเขาทั้งบนทั้งล่างเลยไหม หกงวดแล้ว หกงวดแล้ว
อ๋อปีนี้หกงวดแล้วดินี่
ครับ หกงวดแล้ว
ครับ
ท่านผู้มักแลนมักวิ่งนี่ ถ้าวิ่งบนวิ่งล่างไว้นี่รับเงินอย่างเดียวบ่ผิดมันต้องมาตัวหนึ่งกันได้
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะโทรแล้ว
สองนี่ละ
กำลังโทรเด้อพี่น้อง
มาแล้ว
นะเรารับแล้ว
สวัสดีครับลุงบุญกอง
เราได้ยินบ่ล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ
บุญกองครับ
ครับ
ครับผมสำหรับ
ครับ
ลุงบุญกองเนาะ มีสูตรคำนวณนะครับสองตัวบนล่างแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ แมน
ครับที่ทักมาหาผม
ครับ
ทักมาหากัน เป็นจังไดครับสูตรนี้เฮ็ดมาจากปีแล้วครับเดินดีปานใดแล้วสูตร
สูตรเห็นมาจะโดนอยู่แต่ว่าอันสูตรนี้ได้ไหมเฮ็ดขึ้นมาใหม่
อืม
ประมาณ5-6 งวดนี่ละ
อ๋อ
ครับ
เป็นสูตรเก่าแต่ว่าเอามา ปรับดัดแปลงใหม่บ่ครับ
ปรับปรุงไหม
อ๋อปรับปรุงใหม่
ปรับปรุงใหม่
ดัดแปลงไหม
ครับ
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 เอาประเทศถามนะครับให้ถามย้อนหลังนะครับ
มัน
ของปีที่แล้วนี่ มีผิดอยู่กี่งวดถูกอยู่กี่งวดครับ
ว่าผิดจังหวัดนะครับผมงวดแม้มันว่าเขาบนกับเขาหลังดีนะ
อืม
ในปีนี้เห็นบ่ครับนี่
ครับในปีนี้ล่ะ
อ๋อเข้ามาตลอดบ่ทันพลาดจักงวด
บ่ลงมากับเขาทั้งบนทั้งล่างเลยไหม
อืมหกงวดติดแล้ว
หกงวดบ่ครับปีนี้
หกงวดแล้ว
อ๋อปีนี้หกงวดแล้วดินี่
อืมครับ หกงวดแล้ว
ครับ
จะมีตัวเลขนี่มีจั่งใดนะครับมี แยกเป็นบนล่างหรือว่าบนล่างรวมกันเลยครับ
เป็นบนล่าง
อ๋อแยกเป็นบนล่างเนาะ
แมน
ครับคือจังซี่เนาะจังว่าไอ้ลุงบุญกองว่าบางเที่ยก็
อืม
ล่างไปออกบนบนไปออกล่างสิบ่ครับแม่นบ่ มีบ่แบบนี้
ว่ามันบ่สับกันเนี่ยครับมันสิออกล่างเลยออกบนก็สิออกบนเลยล่างก็สิออกล่างเลยไหม
อืม
เอา
ให้ล่างออกล่าง
แต่ว่าบางงวดมันจะ
ให้บนออกบน
บางงวดมันจะออกแต่บน
อืมบางเที่ยก็
อืม
ออกบน
บาง
ออกกลาง
ครับบางเที่ยก็มาออกทั้งบนทั้งล่างบางเที่ยก็เข้าแต่บนบางเที่ยก็เข้าแต่ล่าง
ครับลางเทื่อเขา
อืมอืม
ลางเทื่อเขาตารางแต่ว่ามันบ่สับกันออกเด้
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ครับผม
เลขวิ่งนี่มันจะอยู่ของไผของมันเลย
อ๋อแสดงว่านี่
เลข วิ่งบนเนี่ยคือจังวิ่งบนจังซี่ก็จังก็สิอยู่บนมันลงมาล่างหมดครับ
ครับ
อ๋อ
แสดงว่าเขาเจอของแท้ว่าซั่นนะ
เจอของแท้แล้วบาดนี่
ของของแท้แท้ตัวเนาะ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
<laughs> บนเป็นบนล่างเป็นล่างเอา
เอา
ครับแต่ว่าบางอันมันเข้านำกันทั้งสอง บนกับเก้าล่างกับเก้าแม่นว่างั้นนะ
มาผ่านเขาบนเขาล่างเล่นบ่ครับ
แม่น
เอา
แต่ว่าจับคู่เข้าแตะบน
ครับ
จับคู่เขาจับบน
แล้วที่นี่ บนนี่มีจากชุดล่างมีจากชุดครับ
ล่าง อย่างละสอง
เออตั้งสี่แหม
เออบาทนี่
มันตั้งสี่แหมมันตั้งของแท้ เอาตัวไหนนะครับบนให้วิ่งวิ่งบนตัวไหนครับ
คัน คัน เดี๋ยวให้ลุงเว้ากันคันผู้มักแล่นมักวิ่งนี่ ถ้าวิ่งบนวิ่งล่างไว้นี่รับเงินอย่างเดียวบ่ผิดมันต้องมาตัวหนึ่งจั่งได้
อืมครับ
อืม ครับผมถ้าวิ่งนี่
พวกมักวิ่งว่าเถาะ
สายวิ่งนี่
สายวิ่ง นั่งทารับเงิน
ถ้าเอาน้ำสูตรลุงบุญกองนี่ รับเงินอย่างเดียว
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 รับเงินอย่างเดียววิ่งบนวิ่งล่างนี่
ครับเข้าทุกงวด
เอาทุกงวด
ครับเอาลองเบิ่ง
จับคู่พลาดเด้อจับคู่
งวดนี้ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะลุงบุญกองเนาะที่ จะออกสื่อครับตอนนี้ก็ทีมงานมีอยู่สองช่องนะครับที่ถ่ายทำเสียง
ครับ
บันทึกเสียงลุงอยู่นี่มีอยู่สองช่องครับตอนนี้ก็
ครับ
ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะ ที่ออกสื่อ
ครับครั้งแรก
ครับ
ครับ
ที่ออกสื่อแบ่งปันให้กับพี่น้อง FC ได้ฟังนำเนาะ งวดแรก
ครับเป็นประสัเป็นประพานบุญให้แน่แต่
อืมครับ
ญาติพี่น้องบอก
อ๋ออยากให้พี่น้องได้นำ
ครับผมเอาว่าที่นี่
แม่น
บนมีตัวไหนนะครับบนวิ่งตัวไหนครับ
แยกไปเลยเนาะ
แยกเลย
บนวิ่งสอง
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 ตัวใหญ่ๆเลย
วิ่งสอง
ครับบนวิ่งสองได้เลยครับเดี๋ยวเขียนก่อน
บนวิ่งสอง
บนวิ่งสอง เขียนได้ บนวิ่ง บนวิ่งสอง ล่างวิ่ง
เก้า
ล่างวิ่งเก้า
ล่างวิ่งเก้าโอ้เก้านี่มาอีกอยู่บ่
วิ่งเก้าเลย เก้าขยันเนาะพ่อบนกองเนาะ
เก้าไม่พักไม่ผ่อนเนาะ
ครับ
ครับ
วิ่งเก้า
ครับผมเอาจับคู่บนนะครับ
ครับผม
จับคู่บน
ครับจับคู่บน
29กับ23
29กับ23 29 กับ
เด่น 29
เด่น29
ครับ
29กับ23เนาะ
ครับ
ตัวเด่นนี่ 29ครับเดี๋ยวขีดเส้น
เด่น 29 วงกลมเลย
วงเลยบ่
วงกลมเลย
ครับ
ตีกรอบสีแดงเลยแหละอ่ะ29
อ้าวล่างจับคู่ครับ
ทีนี้
90 91
ล่างจับคู่9091
ครับ
ล่างจับคู่9091
ลงไปที่90
ตีกรอบ
เด่นไปที่90
90เด้อพี่น้อง
ครับ
ถ้าวิ่งนี่นั่งทานรับเงินอย่างเดียวมาครับ
ครับ แต่ว่าวันนี้ลุงว่าเขาแท้ๆแหละฟันว่าได้เกี่ยวเขาเป็นจังซี่เขาเลยเลย
ครับ ฝันว่าได้เกี่ยวเขา
ครับ จับกูเขาแท้แล้ว
ครับ มีแต่สองตัวบ่ครับ
ฟันว่าได้ไปเกี่ยวเขา
มีแต่สองตัวบ่สามตัวมีบ่มีสามตัวบ่ครับ
ครับ ครับ บ่จับ
บ่จับ
บ่จับเนาะ
จับ จับแต่สองตัว
ถ้าพี่น้องเพิ่นอยากจับให้เพิ่นจับเอาในนี่เนาะครับเนาะในตัวเลขของพ่อเนาะ
ครับ ครับเป็นคนจับเจ้านักลอย
ให้เพิ่นจับเอาหลักร้อยในนี่ล่ะ มันก็สิมีเลขอยู่จากตัวนั่น
ครับ
มีเลขอยู่4ตัว5ตัว
เดี๋ยวเขียนดีๆก่อนเด้อเขียนงามๆให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ลุงบุญกองนะครับลุงบุญกองสารคาม เอาถ้าอยู่ดีมีแห้งถ้าเข้างวดนี้ผมก็จะได้เดินทาง
ครับ
ไปตามฮอดบ้านเด้อลุงบุญกอง
ครับครับเขาแท้แล้ว
ครับผม เขาแท้แล้วเตี้ย
ดังแท้แล้ว
เข้าแท้
โอ้ดังแท้แล้วว่ะเขาแท้ดังแท้
ดังแท้
นะ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เนาะครับ
ครับ
99วะเดี๋ยว
90
ตัวเส้นเดียวว่าพอร้อย
เอาเราว่า
99%
มั่นใจ 99%
เดี๋ยวเขียนงามๆให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ
ครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกออกสื่อเจอของแท้อีกแล้ว
ของแท้
ตัวเลขบ่หลายเนาะพี่น้องตัวเลขบ่หลายครับ
บ่หลายครับหน้าตามนะครับหน้าตาม
ตัวเลขมีแค่
ถึงว่า บ่เข้ากับหน้าตามเพราะว่าตัวเลขให้เราให้หน่อย
แมน บ่ได้ลงทุนหลายเนาะ
นะครับ ตัวเลขเราบ่ให้หลายนะครับแม้นผิดก็หน้าตาม แค่บน2ชุดล่าง2ชุดแค่นี้
บน2ชุด
นะครับ
ล่าง2ชุดแยกมาให้บนล่างพร้อมแล้วตามสถิตินี่ ลุงกองบอกว่า ถ้าให้บนก็คือออกบน
เนี่ย
บ่ลงล่าง
ครับ
ถ้าให้ล่างก็คือออกล่างบ่ขึ้นบน
แค่นี้
เนาะตามสถิติเนาะโอ้
หน้าตามนะครับ
น่าติดตามครับน่าทดลอง น่าเชื่อถือ
โอเค
แต่ว่างวดนี้ออกสื่องวดแรกนะครับครั้งแรก เฝ้าๆเด้อพี่น้องใกล้มือละเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งตัวเลขหน่อยนึงเขียนแล้วๆ
เห็นแล้วบ่
เขียนแล้วๆนี่ให้พี่น้องเบิ่งก่อน ฝ้าวเบิ่งฝ้าวแคปเด้อพี่น้องไอ้ผมพ้องอธิบายให้แน่นี่
ครับผม
อธิบายให้แน่
สำหรับนะครับแนวทางของลุงกองสารคามนะครับครั้งแรกที่ได้ นำเสนอนะครับให้พี่น้องได้ พิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับ สำหรับเลขวิ่งระหว่างเนี่ยนั่งฐานรับเงินได้เลย
แม่น
ครับบนให้วิ่ง2จับคู่ให้29 23เด่นไปที่29ส่วนนะครับข้างล่างเราให้วิ่ง9จับคู่ให้90 91เด่นไปที่90นะครับ ฟังจากปากเราว่า
เอา
มั่นใจซ้ำใดพี่น้อง ลุงบุญกองครับ
ครับ
ครับผมเอาฝากไปถึงพี่น้อง
ครับ
FC ที่รับชม นะครับลุงบุญกองนะครับเป็นครั้งแรกนะครับงวดนี้ ให้พี่น้องได้พิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับผม
ครับ FC ทั้งหลายก็ ดูของลุงเด้อ ของดีมาใหม่ๆนี่ล่ะจะมาออก ให้ FC รวยๆปังๆปังทุกคนนั่นล่ะ
ครับ
ครับผม
ขอให้โชคดี วันที่2ให้รับเงินเยอะๆรวยๆปังๆเลยครับเด้อ
ครับผม
นี่ล่ะครับ
ครับผมขอบคุณลุงมังกรอะไรครับผม
ครับครับครับเจอกันวันที่ 3 นะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ